จากประตูหน้าบ้านจนถึง
ที่กั้น
ที่กั้นหนึ่งศูนย์เจ็ดเนี่ยนะคะลึกไม่ถึงสี่เมตรได้หรือเปล่า
ครับ สี่เมตร ได้ หนึ่งเมตรเจ็ดเซนสะดวกเดินแต่เงินเหลือน้อยลงแต่ถ้าเราทำช่องแปดสิบเก้าเงินจะเหลือเยอะกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดเซน
คือคือ
หนึ่งเมตรกับเจ็ดเซน
ค่ะอาจารย์
มันค่อนข้างจะเดินสบาย
อ๋ออ๋อ
แต่แปดสิบเก้าเนี่ยอาจจะเดินไม่สะดวกแต่เงินเหลือมากกว่าก็แล้วแต่เราจะเอา
ค่ะ อ๋ออ๋อ
ถูกไหมบางคนบอกอาจารย์เอาเดินสบายอ่ะงั้นตามสบายคุณคือในหลักฮวงจุ้ยไม่มีใครบังคับเรา
ค่ะ
อาจารย์ก็ไม่สามารถบังคับคุณได้อาจารย์บอกคุณแต่คุณไม่ทำอ่ะ ถูกไหมอาจารย์ไม่สามารถบังคับคุณได้
ใช่ ใช่
การแก้ในหลักฮวงจุ้ยนะฟังอาจารย์นะการแก้ในนี้ มันอยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละบุคคลบางคนนี่อาจารย์บอกห้าอย่าง
อืม
แก้สามอย่างเขาพอใจอีกสองอย่างเขาไม่แก้
แล้วแต่เขา
เอาแล้วแต่เขา
อืมแล้วแต่เขา
อาจารย์บังคับให้คุณต้องทำนะไม่ทำไม่ได้นะไม่เคย
ค่ะ ค่ะ
นะถ้าคุณไม่ทำคุณก็ได้แต่ถ้าคุณทำคุณยิ่งกว่าสุดยอดอีกเพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงบอกไงว่า
อ่า ก็ได้
คนที่ทำหรือไม่ทำเนี่ยอาจารย์ไม่สามารถบังคับได้
ค่ะ
นะคุณก็บอกว่าอาจารย์หลังจากที่ทำแล้วมีอะไรเปลี่ยนดีคุณก็ค่อยทำอันดับ step ที่สอง สาม สี่ไล่ไปได้นะครับบางคนบอกอาจารย์หลังจากที่ทำแล้วเปลี่ยนแปลงเนี่ยมีอะไรที่หลายๆอย่างที่เห็นชัดก็คือเรื่องเกี่ยวกับอันดับแรกเลยเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวเลย
ใช
นะครั่บเพราะฉะนั้นอาจารย์บอกว่า คือนั่นคือฟังแล้วเราสิ่งที่เราสบายใจแล้วเราฟังแล้วเราโอเคนะคุณก็เป็นครอบครัวหนึ่งที่ไม่เคยมีปัญหา
ค่ะ อ่า
นะกลับมีปัญหา
อืม
พอมีปัญหาเราไปแก้ก็กลับไม่มีปัญหาต่อถูกไหมแต่สำหรับอาจารย์เคยมีปัญหามา
ค่ะ ค่ะ อ่า
อาจารย์ถึงรู้ไงว่าทุกคนอย่าไปมีปัญหาเลย
อืม
ไม่มีปัญหาจนถึงลูกถึงหลานลูกมีความ ดูแลพ่อแม่ดีนะครับช่วยเหลือเกื้อกูลนี่คือสิ่งที่เราต้องการถูกไหมล่ะไม่ใช่อยู่แบบตัวใครตัวมันเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจนิดหนึ่ง
อ่า ใช่ อืม ค่ะ
นะครับ
อาจารย์คะชื่อจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนเขาก็เลยคิดว่าการที่ให้อาจารย์เนี่ยไปช่วยดูหรือว่าไปจัดให้ที่บ้านเนี่ย
ครับ ครับ
พอหลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยอาจารย์จะต้องไปตัวจะต้องเดินทางไปตลอดอย่างที่ออยทราบอะนะคะหลายๆคนก็ทราบว่าอาจารย์เนี่ยอยู่ไม่ติดเลยจะต้องเดินทางไปช่วยดูนู่นนี่นั่นอุ๊ยอาจารย์ขาหนูถามจริงๆเลยอาจารย์ไปรอบสองรอบสามรอบสี่แต่ที่เดิมนะ
ครับ ครับ ครับ
อาจารย์ได้รับ
ไม่ไม่มีไม่มี
มีค่าใช้จ่ายอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่ไม่มีมีอะไรเขาให้แต่อาจารย์ไม่เอาเพราะว่าเราเราถือว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันคุณไม่ผิดหรอกที่คุณไม่รู้
อ่ะทำไม
วัตถุมงคล
ค่ะอาจารย์
นะครับวัตถุมงคลนี้ของอาจารย์สามารถเช่าได้ที่ไหนบ้าง
อืม
มีช่องทางช่องทางใช่ไหมติดต่อทางเบอร์เดียวเลยนะคุณเลดี้นะ
ค่ะ
ศูนย์ เก้า แปด สอง หก สอง สี่ หก ห้า ห้านะครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก สอง สี่ หก ห้า วัตถุมงคลของอาจารย์นะคือถ้าคนหลายๆท่านเนี่ยถ้าเป็นแฟนคลับของอาจารย์เนี่ยเขาจะทราบเลยว่าของอาจารย์เนี่ยมีแค่น้ำเต้ามีกินเลนน้ำเต้าลูกเล็กลูกใหญ่มีเจ้าที่นะแค่นั้นเองนอกเหนือจากนี้คือไม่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 ใช่ว่าไม่ใช่อาจารย์ไม่ทำนะคืออาจารย์ไม่เคยทำเลยไม่ใช่ไม่ทำแต่อาจารย์ไม่เคยทำเลย
ค่ะ อืม ไม่เคยทำเลย
ก็แล้วแต่มองนะอาจารย์ไม่เคยทำเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจอาจารย์นิดนึงว่าวัตถุมงคลของอาจารย์สายตรงเลยนะครับศูนย์
ค่ะ ค่ะ
เก้า แปด สอง หก สอง สี่ หก ห้า ห้า เท่านั้นเอง
อืม
ส่วนวัตถุของคนอื่นอาจารย์ไม่รู้นะ
ค่ะ
คุณจะมาบอกว่าอาจารย์ส่งไปแล้วโอนไปแล้วหรือว่ายังไงไม่ส่งคืนนี้อาจารย์ไม่รับรู้ไม่รับทราบเพราะว่าอาจารย์ไม่เคยทำแล้วอาจารย์ก็ไม่คิดจะทำด้วยเพราะในหลักในฮวงจุ้ยเนี่ยมันไม่มีอย่างอื่นไงมันมีแค่น้ำเต้าลูกเล็กลูกใหญ่กิเลนเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ อ๋อ